ครับผมต่อสายตรงไปที่รัฐฟลอริดาอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าคนไทยที่นั่นที่กำลังเผชิญกับ เฮอริเคนเออร์มากำลังต้องตั้งตัวเตรียมตัวและต้องแบ่งปันข่าวสารเพื่อจะอพยพออกหรือว่าจะพยายามที่จะเอาตัวรอดจากวิกฤตนี้อย่างไร เพราะว่าเสียงเตือนมาจากผู้ว่าของไมอามี่เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เห็นอยู่ชัดๆขนาดนี้เลยครับริกสกอตครับบอกว่าทุกคนอพยพออกมาซะอย่ารออย่ารอเป็นอันขาด เพราะว่าเฮอริเคนเออร์มาลูกนี้รุนแรงกว่าเฮอริเคนแอนดรูที่เคยซัดถล่มรัฐฟลอริดามาก่อนนี้ประมาณ ยี่สิบ ปี คราวนั้นก็เป็นเรื่องรุนแรงนะครับ แต่ว่าคราวนี้เขาบอกว่าแรงกว่านะครับ ตอนนี้คุณปอยซึ่งเป็นคนไทยที่นั่น ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ตรงหาดไมอามี่โดยตรง แต่ก็อยู่แถวแทมปาซึ่งเป็นรัฐฟลอริดา ได้ติดตามอัปเดตสถานการณ์ที่นั่นให้กับคนไทยอย่างถี่ยิบละเอียด สวัสดีครับคุณปอยครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณ
ก็แถวที่ปอยอยู่จะเรียกว่าเป็น Central Florida นะคะ อยู่ในเขต
ครับ
Tampa Bay Area
ครับ
ซึ่งจะอยู่ทางด้านตะวันตก
ครับ
แต่ว่าเราก็ได้เฝ้าระวังแล้วก็ทางเขาที่ทางหน่วยราชการเนี่ยก็ได้แจ้งถึงเขตอพยพ
อืม
ซึ่งถ้าหากว่ามีคนที่อยู่ในบริเวณใกล้น้ำซึ่งสามารถเกิด
ครับ
flooding หรือว่าเกิดน้ำท่วมได้เนี่ยเขาก็จะให้อพยพเขาก็จะมีแหล่งศูนย์ผู้อพยพในสถานที่ใกล้เคียงของแต่ละ
ครับ
county เอาไว้บริการให้นะคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเลยปอยก็จะแจ้งข่าวสารเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนที่ยังไม่ทราบถึงความรุนแรงว่าคิดว่าเอออาจจะมาไม่ถึง
อืม อืม
ทางฝั่งนี้หรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่ฟลอริดาเนี่ยมันจะมันจะไม่ได้กว้างมาก
ครับ
คือเออมันจะประมาณสามร้อยหกสิบไมล์ในเส้นผ่าเส้นผ่ากลางนะคะจากทางฝั่งตะวันตะวันออกมาถึงตะวันตกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าพายุจะเข้าในเขตฝั่งตะวันออก
อืม
ซึ่งจะขึ้นมาตามฝั่งที่ฟอร์ตลอเดอร์เดลโคโคบีชมาจนถึงเซนต์ออกัสตินทางนั้นนะคะ พี่น้องทางฝั่งตะวันตกเนี่ยก็อาจจะได้รับแรงลมแล้วก็น้ำท่วมปัญหาน้ำท่วมฉับพลันได้ขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งจากแผนที่ล่าสุดที่ปอยได้แชร์เอาไว้เนี่ย
ครับ
มันก็แสดงว่าน้ำระดับน้ำอาจจะขึ้นสูงถึงหนึ่งฟุตในบริเวณนี้นะคะแล้วก็ดังนั้นก็เลยอยากให้คนไทยได้เตรียมตัวถ้า
อ่า ครับ อืม
ทางราชการเขาก็จะมีถุงทรายแจกแต่รู้สึกว่าที่อัปเดตล่าสุดที่เพื่อนๆแชร์มาก็คือหมดแล้วนะคะสำหรับตั้งแต่เมื่อวานนี้
อืม หมดแล้วเหรออ๋อ
แล้วก็ หมดแล้ว
อืม
คือเขาบอกว่าทางทางหน่วยงานเนี่ยให้ได้หกถุงต่อครอบครัวแต่ทีนี้เนี่ยมีคนไปรอรับเยอะมากเพราะว่าทางทางแทมป้าเองเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำ
อืม ครับ
นะคะจะอยู่ใกล้อ่าวดังนั้นเนี่ยน้ำจะท่วมตลอดไม่ว่าจะฝนตกแค่พายุฝนฟ้าร้องธรรมดาน้ำก็ท่วมแล้ว
อืม ครับ
ดังนั้นตอนนี้คนก็พยายามที่จะป้องกันไหลเข้าบ้านตัวเองนะคะ
อืม ครับ อาหารการกินล่ะ เห็นแย่งซื้อน้ำซื้ออาหารแห้งกัน อืม
บอยออกไปซื้อน้ำตั้งแต่วันอังคารก็หมดแล้ว
โอ้โห
ก็คือตามซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
น้ำหมดแล้ว แล้วก็ขนมปังแครกเกอร์
ครับ
พวกของของแห้งอย่างเงี้ยนะคะ ก็เริ่มจะทยอยหมดแล้ว
ครับ อืม
แต่ทีนี้เรื่องน้ำเนี่ยได้เป็นปัญหามาสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ที่เขามีพายุที่ฮาร์วีย์เข้าที่เท็กซัส
อืม ครับ
ทางซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เขาก็ส่งน้ำออกไปช่วยเหลือทางนู้นนะนะคะดังนั้นเนี่ยปริมาณขาดแคลนมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ครับ
ตอนนี้พอผู้คนตื่นตัวช่วง
อืม
weekend ที่แล้วเขาก็ไปหาซื้อน้ำกัน
ครับ
ดังนั้น ช่วงนี้ก็คือจะหมดแล้ว แล้วบางบางที่ที่ยังมีอยู่ก็จะให้บริ ให้ซื้อได้ในปริมาณจำกัดนะคะสี่
ครับ
สี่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 แพ็คต่อครอบครัว แต่รู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็น้ำหมดแล้ว
โอ้
ดังนั้น
อืม
เขาก็จะแนะนำกันว่าให้รองน้ำใส่ ใส่ ในภาชนะที่มีอยู่ที่บ้านนะนะคะ
เออฮะ
แล้วก็รองน้ำแข็งรองน้ำแล้วก็ใส่ในตู้ freezer ใส่ในตู้แช่แข็งเพื่อที่จะให้มันเป็นน้ำแข็ง
ครับ
แล้วก็สามารถละลายนำมาดื่มได้ภายหลังนะคะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่ควรระวังก็คือในเรื่องของน้ำท่วม
ครับ
ไฟฟ้าไม่ไหล ยารักษาโรคอย่างน้อยควรจะมีเตรียมเอาไว้สำหรับเดือนหนึ่ง
ใช่ ครับ
นะคะ ในกรณีที่น้ำไฟดับน้ำไม่ไหลห้างร้านปิดเราอย่างน้อยเราก็ยังมียา มีสิ่งจำเป็นที่ที่เราใช้อยู่ทุกวันเตรียมพร้อมเอาไว้เสมอ
ครับคนไทยที่ฟลอริดาโดยเฉพาะแถบไมอามี่นี่เยอะเท่าไหร่ครับเสียกี่คน
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยใช่ไหมหลายหมื่นเห็นว่าสองสองหมื่นไปอย่างน้อยใช่ไหมครับ
เยอะมาก โอ้เยอะกว่านั้นค่ะ
เอาเลย
น่าจะเยอะเยอะกว่านั้นค่ะ เพราะว่าในฟลอริดนอกจากในไมอามี่แล้วเนี่ย ในฟอร์ตลอเดอร์เดล พอมพาโนพอมพาโนบีชแถวนั้นก็คนไทยเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ที่กระจายมาอยู่ทางฝั่งตะวันตกในแทมปาเซนต์พีทเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
อืม ครับ
ก็เยอะ ค่ะ
อืม
แล้วก็แต่ส่วนมากพี่น้องก็ทำงานร้านอาหารทำงาน
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะก็
ครับอืม
ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถเข้าถึงข้อมูลหรือว่ามีเวลาที่จะมาติดตามข่าวมากน้อยแค่ไหน
นั่นสิ
ดังนั้นก็เลยคิดว่าในในในส่วนของ
อืม
Facebook ห้องชมรมคนไทยในฟลอริดาก็ได้พยายามทางทางฝ่ายแอดมินพยายามที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลพิมพ์เป็นภาษาไทยเพื่อให้เข้าใจได้ง่าย
ใช่
แล้วก็ติดตามกันได้ง่ายอะค่ะ
อืม ครับผมเห็นครับใน Facebook ของชมรมคนไทยในฟลอริดาที่เป็นประโยชน์มากเห็นคุณปอยก็เอาข้อมูลขึ้นเป็นระยะระยะจึงคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ถ้าใครต้องการจะส่งข้อมูลประสานผ่าน
ค่ะ
Facebook Live ของผมสุทธิชัย Live ก็เชิญนะครับเพราะว่าผมคิดว่าจะช่วยกันประสานให้ได้ทุกๆทางจะได้สามารถให้ข้อมูลล่าสุดข้อมูลที่ครบรอบด้านด้วยผมฟังดูจากขณะนี้แหละครับท่านผู้ว่าฟลอริดา ร็อกสกอตเนี่ยกำลังออกข่าออกบ่อยด้วยนะครับออกออกบ่อยเลยนะครับผู้ว่าคนเนี้ยเตือนแล้วเตือนอีกบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่อง ล้อเล่นแล้วนะใครไม่ evacuate ไม่อพยพนี่จะถูกปล่อยทิ้งเลยนะฉะนั้นรีบออกมาซะถ้าไม่รู้ให้โทรเข้ามาเราจะไปช่วยคุณ ต่างๆนานาเลยใช่ไหมครับรู้สึกว่าจะจริงจังมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าเฮอริเคนเข้าทางฝั่งทางทางฝั่งของไมอามี่ทุกปี เพียงแต่ว่ามันเป็นเฮอริเคนที่หมุนออกเนี่ยคะไม่ได้ไม่ได้พัดเข้าชายฝั่งโดยตรง
อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยคนก็ย่ามใจกันนะคะ เพราะว่า ปีที่แล้วก็เข้า เพียงแต่ว่าไม่เขาก็ประกาศให้เตือนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถึงกับเขตถึงกับขั้นให้อพยพเหมือนครั้งนี้
อืม ครับ
ครั้งนี้เนี่ยผู้ว่าได้กล่าวเอาไว้ว่า
อืม
we can rebuild your home but we cannot rebuild your life
โอ้โห
ซึ่งก็
อย่างนั้นเลยนะอืม
เรา จะสร้าง
อืม
บ้านของคุณกลับคืนมาใหม่ได้ แต่เราไม่สามารถที่จะสร้างชีวิตของคุณ จะให้ชีวิตของคุณมาใหม่ได้
ใช่ คือพูดง่ายๆว่าคุณคุณมีสิทธิ์ตายได้พูดกันตรงๆก็คือว่าคุณมีสิทธิ์ตายได้แหละฉะนั้นคุณอย่าประมาทเป็นอันขาดทำนองนั้นนะครับ
ดังนั้น เพราะว่าครั้งนี้รุนแรงกว่าทุกครั้งมากกว่าแอนดริวแล้วก็มากกว่าเขาคาดการไว้ว่าน่าจะ
อืม
แรงกว่าฮาวีเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยมัน category ไฟว์ แต่ว่าเมื่อมาแรงลมมันเพิ่งลดลงจาก
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หลังจากที่มันผ่านเปอร์โตริโก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าหลังจากที่มันผ่านอ่าโดมินิกันรีพับลิกแล้วก็เข้าคิวบาแล้วเนี่ยมันจะลดลดแรงลงมากน้อยขนาดไหน
อืม อืม
หรือว่าจะยังแรงอยู่เหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าทางพายุเฮอริเคนเนี่ยเขาได้รับพลังงานจากน้ำใช่ไหมคะ
อืม ใช่
ถ้าเขาไม่ฝั่งที่คิวบา
ครับ
เขาผ่านมาทาง วิ่งทางน้ำมาตลอดเนี่ยแล้วเขาเปลี่ยนทิศทางมาที่ไมอามี่เนี่ยมันจะมันจะฮิตแรงกว่าฮาวีแน่นอน
อืม อืมครับการประสานงานของชุมชนคนไทยนี่ทำกันยังไงบ้างนอกจาก Facebook Live เอ่อ Facebook ที่ คุณปอยเข้าไปเอ่อส่งข้อมูลอัปเดตเนี่ยเข้าทางปฏิบัติที่เขาประประสานกันยังไงครับ
ทางปฏิบัติของทางไมอามี่ปอยก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าปอยไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ว่าทางไทยเนี่ยก็จะมีศูนย์ศูนย์รวมของคนไทยในสังคมไทยก็คือที่วัด
อืม ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าว่าวัดก็ไปที่วัดก็จะมีคนช่วยเหลือมีน้ำและอาหารที่จะ
ที่วัดใช่ อืม
พร้อมช่วยเหลือแน่นอนนะคะ ในวัดไทยในแต่ละในท้องที่อย่างที่ไมอามี่ก็จะมีวัดแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะอพยพกันออกมาแล้วหรือยังนะคะ
ครับ อืม อืม
เพราะว่า
อืม
ที่วัดไทยที่ไมอามี่นี่คืออยู่อยู่ทางด้านแหลมใต้สุดเลย
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าพี่น้องชาวไทยก็ไม่ได้ทิ้งกันนะคะ
อืม
เพราะรู้สึกว่าได้ติดต่อทาง
ครับ
Facebook ซะส่วนมากที่เป็นที่เป็นแหล่งติดต่อหลักนะคะ
อืม
ได้ชักชวนกันมา แล้วก็มีผู้ มีพี่น้องที่อยู่อาศัยอยู่ในรัฐทางเหนือได้เสนอมาเหมือนกันว่าถ้าไม่มีที่พักอาศัยให้ไปอยู่ที่บ้านได้นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีพี่เพื่อนเพื่อนติดต่อมาอย่างเพื่อนที่ทำ Airbnb Airbnb หรือว่าเพื่อนที่เปิดบ้านให้เช่าเนี่ยเขาก็จะแจ้งแจ้งติดต่อมากันในในกลุ่มใน
อ่า
Facebook ต่างๆ ว่า
อืม
ถ้าไม่มีที่อาศัยให้ไปอยู่ที่บ้านได้
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นน้ำใจของคนไทยนะคะ
อืม
ที่มีมาตลอดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ช่วยเหลือกัน
ใช่ ครับ ครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าจะอพยพไปไหนตอนนี้รู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปไหนถึงจะปลอดภัยเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีใครบอกได้ว่าอพยพแน่อพยพไปไหนล่ะ
อพยพไปไหนก็ทางเขาก็แนะนำกันนะคะ ว่าให้ขึ้นเหนือแล้วก็ให้ไปทางตะวันตก ก็คือเส้นทางที่ออกจากฟลอริดาเนี่ยมันจะมีถนนหลักสองสายก็คือสาย
อืม
เก้าสิบห้า กับสาย เจ็ดสิบห้า
ครับ
ซึ่ง เก้าสิบห้า เนี่ยมันก็จะไปตลอดเอ่อขึ้นเหนือขึ้นไปทางจอร์เจียนอร์ทเซาท์แคโรไลนาเส้นนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นถนนเลียบชายฝั่งฝั่งตะวันออก
ครับ อืม
แต่ถ้าให้ปลอดภัยเนี่ยก็คือให้มุ่งหน้ามาทางตะวันตกทางแอตแลนตาของจอร์เจียนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือให้มุ่งขึ้นเหนือแล้วก็ตะวันตก ทางนั้นก็จะปลอดภัยมากกว่า
อืม
เพราะว่าจะอยู่ไกลจากแรงลม สักระยะหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ก็คือพยายามขึ้นเหนือให้ได้มากที่สุดขึ้นเหนือแล้วก็มาทางตะวันตกให้ได้มากที่สุดนะคะ
อืม
ก็จะปลอดภัย
ครับ ครับคนไทยส่วนใหญ่ก็คงทำงานเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารใช่ไหมครับ ที่ที่อยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะคนไทยส่วนใหญ่ทำร้านอาหารแล้วก็ตาม
อืม
จะมีน้องๆนักศึกษาที่มา work and travel อยู่แถวๆสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ในโรงแรมหรือว่าที่ออร์แลนโดหรือว่าตาม
อืม อืม
beach ต่างตามโรงแรมตามตามชายทะเลอะค่ะ
ครับแล้วทางการล่ะสถานทูตไทยหรือว่ากงสุลไทยที่ไหนใกล้ที่สุดที่จะเกี่ยวข้องกับฟลอริดานี่ครับ
ถ้าเป็นกงสุลไทยน่าจะเป็นที่ดีซีนะคะที่ใกล้ที่สุดแต่ว่าก็ยังไม่ได้มี
ครับ ครับ
ยังไม่ยังไม่เห็นแถลงการอะไรออกมานอกจากก็คือจะเตือนภัยกันตามปกติ
อืม
เพราะว่า
อืม
ทางนี้ค่อนข้างจะไกลจากดีซีอยู่เหมือนกัน
ใช่
ประมาณ
อืม
สิบสิบห้าชั่วโมงสิบสิบห้า
ใช่ ใช่
ขับรถ
ครับอืม
ก็คิดว่าแต่ว่า ก็คือตั้งแต่ทางทางหน่วยราชการของทางอเมริกาเขาก็ประกาศออกมาเป็นระยะระยะ แล้วก็ออกข่าวออกทีวีตลอด ดังนั้นก็คิดว่าถ้าถ้าทางเราได้แปลถ้าทาง
อืม
จิตอาสาได้แปลให้เป็นภาษาไทย แล้วก็
ครับ
กระจายข่าวไปก็น่าจะช่วยเหลือในส่วนตรงนี้ได้ได้ในส่วนหนึ่งอะค่ะ
อืม แล้วทุกคนก็คงจะดาวน์โหลดแอป Alert ของเขาใช่ไหมครับที่เขามีแอปที่ให้เตือนภัย
ใช่ แล้วก็ช่วงนี้มีคนจอย Facebook ในห้องชมรมคนไทยในฟลอริดามากเพิ่มมากขึ้นอยู่เหมือนกันมีมี request ขอเข้ามาทุกวัน
ดี อืม
ก็ได้แต่หวังว่าให้
อืม
ปากต่อปากกันนะคะ ช่วยเหลือแชร์แชร์โพสต์กันไปก็น่าจะเข้าถึง
ครับ ครับ
ได้ไม่มากก็น้อยค่ะเพราะว่าคนไทยส่วนมากเขาจะ
อืม อืม
อยู่กันเป็นกลุ่มๆนะคะ ถ้าคนหนึ่งรู้เรื่องก็จะบอกต่อต่อต่อกับเพื่อนๆเขาไป
ใช่ ครับ ครับเพียงแต่อืมอืม
ค่ะก็หวังขอให้ทุกคนปลอดภัยอะค่ะ เตรียมตัวกันให้พร้อม
เช่นสมมติว่าเขาจะอพยพเนี่ยเขาก็ต้องมีรถราจะต้องมีกลุ่มก้อนที่จะนัดหมายกันนี่เขาก็คง ว่ากันเป็นกลุ่มๆเลยใช่ไหมครับไม่มีปัญหาว่าจะมีรถหนีไปอพยพยังไงไหมจะมีใครมาช่วยไหมไม่มีแน่หมายความว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนพอสมควร
ได้ คนไทยเดินทางแล้วก็ไปกันเป็นกลุ่มช่วยเหลือกันดีค่ะ
อืมครับแล้วคุณปอยมาอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้วครับ
ปอยย้ายมาอยู่ฟลอริดาสองปีค่ะปีนี้ปีที่สองแต่ก่อนจะอยู่ที่เวอร์จิเนียใกล้ๆกับวอชิงตันดีซีค่ะอยู่ที่นั่นมาประมาณสิบปี
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับฉะนั้นก็อยู่อเมริกามายาวนานแต่ว่ายังไม่เคยเจอสภาพเช่นนี้เลยใช่ไหมครับตั้งแต่อยู่ที่นี่
ยังไม่เคยเจอหนักขนาดนี้ค่ะปีที่แล้วก็มีเฮอริเคนเข้าทางฝั่งทางไมอามี่นะคะแต่ว่าทางทางแทมปา
อืม
area นี้ก็ได้แต่มีแต่ฝนนะคะ
อืม
ฝนพายุฝนฟ้าคะนองแค่นั้นเองก็ไม่ได้หนักหนาอะไรซึ่งทางการเขาก็เตรียมเตรียมเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้แจ้งเตือน
อืม
ถี่เหมือนครั้งนี้ดังนั้นครั้งนี้คิดว่าถ้าทางการแจ้งเตือนถี่แล้วก็ประกาศหยุดโรงเรียนเพื่อให้เราเตรียมตัวเนี่ยก็น่าจะเอาจริงได้แล้วนะคะ
ใช่ อืม ก็เพราะว่าเขาเนี่ยเพราะว่าเขาดูจากทิศทางแล้วก็ดูจากความเสียหายที่เกิดขึ้นในหมู่เกาะที่ผ่านมาตอนนี้
ควรจะ
เฮติเอยบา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 ฮามาสอะไรต่างๆนานาก็เตรียมการแล้วก็เกาะที่ผ่านไปมีอยู่จุดหนึ่งใช่ไหมครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เสียหายไปทั้งเกาะเลยไฟดับไปสำหรับล้านครอบครัวเรือนเลยอย่างนี้เขาต้องตกใจสิครับ
เขาก็ต้องจริงจังค่ะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมันหันหันมา
อืม
ด้วยกระแสน้ำความแรงลมแล้วก็ความกดอากาศเนี่ยมันทุกสิ่งทุกอย่างปัจจัยทุกอย่างเนี่ย
อืม
มันสามารถคาดเดาได้เลยว่ามันจะหันขึ้นทางไมอามี่แน่นอน
อืม
นะคะว่าด้วยขนาดของพายุลูกใหญ่ขนาดนี้แล้วก็
อืม
มันคือมันจะมีทางเดียวที่จะที่ทางทางฝั่งตะวันออกจะรอดก็คือถ้ามันผ่านในช่วงของด้านแหลมของฟลอริดากับหมู่เกาะบาฮามาสมันจะมีทะเลตรงนั้นอยู่นิดนึงนะคะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าพายุที่ไหลผ่านเข้าไปในอ่าวเม็กซิโก ทางฝั่งตะวันออกก็อาจจะรอดแต่แต่พี่น้องทางฝั่งตะวันตกนะคะก็จะโดนเพราะว่าด้วยแรงลมกับความดันน้ำเนี่ยมันก็จะพัดให้ขึ้นมาซึ่งถ้าขึ้นมาทางฝั่งตะวันตกก็จะเจอฟอร์ตไมเออร์แล้วก็แทมปาเบย์แอเรียแล้วก็เท็กซัสตรงนั้นลุยเซียนาเท็กซัสก็จะขึ้นก็คือโดนกันแต่จากการคาด
อืม อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืม เจอเลย คาโรไลนา คาโรไลนาเหนือใต้นี่ก็อาจจะโดนด้วยใช่ไหมครับ
โมเดลล่า โดนโดนโดนเหมือนกันหมดเลยค่ะเพราะว่าลูกนี้ลูกใหญ่แล้วก็มีกำลังแรงสูงมากซึ่งเขาก็ว่า
อืมอืม อืม
ลูกที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ของของเฮอริเคนที่เคยก่อตัวในม่หาสมุทรแอตแลนติก
ใช
ดังนั้นเนี่ยไม่เหมือนไม่เหมือนสิ่งที่เคยผ่านมาเขาก็เลยต้องให้ระวังมากเป็นพิเศษอย่างน้อยก็ป้องกันการสูญเสียนะคะป้องกันเอาไว้ดีกว่าที่จะมาแก้ไขภายหลังนะคะ
อืม ครับ อืม อืม ใช่ ครับ ครับอ่ามีการประกันไหมสำหรับภัยธรรมชาติอย่างนี้ที่อเมริกา
สำหรับบ้านจะมีประกันสำหรับที่อยู่อาศัยนะคะ จะมีเขาจะมี Hurricane Insurance สำหรับเจ้าของบ้าน
อืม อืม
แต่ว่ามันจะเป็นตามท้องที่อะค่ะ ถ้าบ้านชายฝั่งเนี่ย แถวที่อยู่แถวชายฝั่งที่มี Hurricane ผ่านเข้ามาบ่อยๆ เขาก็จะมีการประกันที่อยู่อาศัยกัน
ครับ
จะมี insurance สำหรับ home แล้วก็มี flood insurance ซึ่งตรงนี้หากว่าได้รับความเสียหายบ้านที่ซื้อประกันเอาไว้ก็จะก็จะได้รับค่าได้ได้รับเงินชดเชยนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าสำหรับบางท้องที่ที่อยู่ไกลออกมาหน่อย
อืม
ก็จะไม่มีไม่มีประกันตัวนี้ก็คงจะต้องรับรับค่าเสียหายเอง
ครับ ใช่ครับครับฉะนั้นใครที่ติดตามดูอยู่หรือว่าทราบว่ามีเพื่อนคนไทยอยู่ที่นั่นก็แจ้งมานะครับว่าติดต่อเข้ามาผ่าน Facebook Live ชมรมคนไทยในฟลอริดา และขณะเดียวกันเข้ามาใน Facebook ผมก็ได้ครับเพื่อจะประสานแล้วก็ส่งข่าวเข้ามาผมก็จะตัดเข้ามาทำ Facebook Live ให้ได้รับทราบได้เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอย่างที่ตอนนี้ก็เขียนเข้ามาหลายคนนะครับทั้งคนที่อยู่ที่ฟลอริดาคนไทยที่อยู่อเมริกาส่วนอื่นๆและคนไทยในประเทศไทยญาติพี่น้อง ถ้าคุณปอยบอกผมว่าคนไทยที่นั่นหลายหมื่นคนเนี่ยก็ต้องมีญาติพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยเป็นแสนสิครับ บ้านหนึ่งมีญาติพี่น้องสักห้าคนเนี่ยนะแต่ในเมืองไทยก็ต้องเป็นห่วงแล้วว่าญาติพี่น้องเป็นแสนคนไทยที่ต้องติดตามว่าเออแล้วญาติพี่น้องเราปลอดภัยไหมเนี่ยอยู่ที่ฟลอริดา
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็ถึงเป็นความตั้งใจของตัวเองด้วยนะคะที่อัพที่อัปเดตสถานะในทั้งในห้องชมรมคนไทย
ครับ
แล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวของตัวเอง
อืม
เพื่อที่ว่าญาติพี่น้องที่เขาเป็นห่วงอยู่เขาจะได้รับรับทราบข่าวคราวนะคะ เพราะว่า
ใช่
ตอนนี้เนี่ย อาจจะยังไม่มีอะไรนะคะยังสงบอยู่ท้องฟ้าใสมากเลยที่นี่ไม่มีไม่ไม่มีอะไร
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันจะเข้ามาในในฝั่งไมอามี่จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นประมาณคืนวันเสาร์
คืนวันเสาร์ครับ
ดังนั้นวัน วันอาทิตย์เนี่ยถ้าติดต่อญาติพี่น้องไม่ได้ก็ติดตามข่าวนะคะเพราะว่า
อืม ครับ อืม
ถ้ามีไฟฟ้าดับสัญญาณมือถือใช้การไม่ได้
อืม
หรือเพื่อนพี่น้องออนไลน์ใน
อืม
Facebook
ครับ
ก็
อืม
ตามข่าว
ใช่
ทางทางโทรทัศน์หรือว่าใน Facebook ของคุณสุทธิชัยนะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไง
อืม ครับ ครับ ใช่ครับผมก็จะทำหน้าที่ประสานให้ด้วยนะครับและขอบคุณคุณปอยมากที่ทำหน้าที่แปลข้อความขึ้นไปใน Facebook หน้าของชมรมคนไทยที่ฟลอริดา ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็อย่าประมาทและขอให้ทุกคนเตรียมตัวเหนื่อยหน่อยตอนนี้อพยพไปก่อนดีกว่าที่จะบอกว่ารอดูดีกว่าแม้กระทั่งผู้ว่าของไมอามี่ยังบอกว่าอย่ารอเป็นอันขาดอย่ารอเป็นอันขาดเพราะว่าครั้งนี้แรงจริงๆครั้งนี้ของจริง
ใช่
ซึ่งก็แน่นอนครับคนไทยปกติถ้าอยู่บ้านเมืองไทยก็จะบอกเฉยๆนะรอไปก่อนแต่ว่าอยู่ที่นั่นห้ามประมาทเป็นอันขาดเราไม่อยากให้มีใครต้อง ถูกกระทบบาดเจ็บหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับขอบคุณคุณปอยมีอะไรผมจะรบกวนโทรไปติดต่อมาอัปเดตกันแล้วคุณปอยไม่อพยพเหรอ
ไม่ค่ะเขตที่ปอยอยู่จะไม่ได้เป็น evacuation
อ่า
zone นะคะก็
ครับ
ก็บอกไว้ว่าถ้าเขาไม่ได้ให้เราออกเราก็อย่าออกเพราะว่าเราจะไปเกะกะกับคนที่เขาต้องการที่จะออกจริงๆแต่ว่าให้เรา
ใช่ อืมรถติดยาวเลย รถติดยาวเลยนะครับทางถนนหลวงผมเห็นภาพยิงจากทางอากาศเมื่อสักครู่อ่ะ
ค่ะดังนั้นเราก็ให้โอกาสคนที่อยู่ในเขตที่จะถูกน้ำท่วมถูกลมพัดออกไปก่อนนะคะแล้วก็เราไม่ได้เป็น
อืม ครับ
priority เราก็รอแล้วก็เตรียมตัวแต่ว่าก็แพ็คกระเป๋าจัดของเอาไว้แล้วค่ะถ้าหากว่าจะต้องออก
ครับ อืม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 
ก็พร้อมที่จะออกได้เลย
ครับแพ็คกระเป๋าแล้วนะแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยอาหารการกินนี่แพ็คเตรียมไว้แล้วนะครับครับครับขอบคุณมากครับคุณปอยยังไงผมจะติดต่อกลับไปครับหรือคุณปอยมีอะไรอัปเดตล่าสุดติดต่อมาเลยนะครับขอบคุณมากครับ
แพ็คเรียบร้อย ค่ะ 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 ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ นี่ครับคุณคุณปอยเป็นคนไทยที่แทมปารัฐฟลอริดาครับถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ตรงเส้นทางของ เฮอริเคนเออร์มาเนี่ยแต่ว่าคนไทยที่นั่น ไม่น่าเชื่อนะครับหลายหมื่นคนเลยครับ เดิมทีเราก็รู้นะครับเมืองไทยเนี่ยคนไทยอยู่ที่ แอล เอ ลอสแอนเจลิสก็มากที่สุดแล้วล่ะ อยู่ที่นิวยอร์กก็อีกจำนวนหนึ่งแต่ว่าในรัฐฟลอริดาโดยเฉพาะไมอามี่เนี่ยคิดไม่ถึงครับมีร้านอาหารไทยเป็นพันร้าน มีคนไทยทำงานอยู่ที่นั่นเรียนหนังสืออยู่ที่นั่นแต่งงานกับคนอเมริกันที่นั่นทั้งหมดรวมกันหลายหมื่นคน ฉะนั้นแน่นอนครับว่าญาติพี่น้องของคนไทยที่ฟลอริดาที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ครอบครัวหนึ่งแน่นอนญาติพี่น้องไม่ต่ำกว่าห้าคนคิดดูสิครับว่า เป็นแสนผมว่าหลายแสนคนนะคนไทยที่เริ่มเป็นห่วงเป็นใยแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเฮอริเคนลูกนี้ แรงครับพาดหัวของ ซี เอ็น เอ็น ใช้คำว่า Monster Hurricane เลยนะครับ Monster นี่คือยักษ์ปีศาจเลยนะครับแปลว่ามันน่ากลัวจริงๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมีอะไรผมจะตัดเข้ามาคืนนี้และก็พรุ่งนี้ ก่อนที่เฮอริเคนจะถล่มเข้าไปในไมอามี่หรือถ้าถล่มแล้วเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์หวังว่าคนไทยที่อยู่ที่ไมอามี่อยู่ที่ฟลอริดา ติดต่อเข้ามาผมก็จะไลฟ์พร้อมๆกันเพื่อให้คนไทยทั่ว อเมริกาทุกคนที่อยู่ใน เขตอันตรายและคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย จะได้รับรู้ข่าวสารร่วมกันต้องใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ในการป้องกันในการสื่อสารในภาวะวิกฤตเช่นนี้นี่เหมือนสงครามเลยนะครับ เห็นผู้ว่าเห็นเจ้าหน้าที่เห็นหน่วยกู้ภัยของไมอามี่ออกมาเต็มกำลังอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับทำสงครามคนอพยพหนีตายกันก็คล้ายๆกับสงคราม ต้องตุนอาหารต้องแย่งน้ำแย่งอาหารการกินก็เหมือนสงครามแล้วก็ยังมีโอกาสจะเกิดไฟดับอีก ก็เหมือนสงครามนะครับฉะนั้นนี่คือสงครามสู้กับธรรมชาติที่ รุนแรงหนักหน่วงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ